สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีจ้านะคะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะลูกๆทุกคนนะคะ ใครที่มาติดตามเราจะเรียกว่านะคะ ลูกๆนะคะ <laughs> เออ สวัสดีค่ะวันนี้โค้ชจะมามีความลับมาแบ่งปัน สามความลับเอาหน้าสดมาให้ดูนะ วันนี้ไม่แต่งหน้าเลยค่ะนะ ใช้สบู่นะ ปกติสบู่หมดแต่ว่าเล็มใส่จ้ะนะคะ มาคันสั่งมาอีกจ้ะนะคะพี่น้อง
นมในตู้เย็นอ่ะ
เก็บตังค์อยู่จ้ะ
ข้าวอะไรอีก มีแต่กล้วยอ่ะ
นมหนูมีหรือเปล่านมให้มัน
กินรู้จักกินจักฟอง กินนมในตู้เย็นนู่น ไม่เอาไม่ต้องกิน
ดึง
บอกแม่นู่น
เอาหน้าสดมาให้ดูนะ จริงๆแล้วอ่ะเราก็ไม่ใช้วันหนึ่งแล้วมามาใช้อีกสองวัน จริงๆนี่ใช้มาสี่ก้อนแล้วบอกผิวดีมากเลยนะคะ
ข้าว เหี่ยวข้าว
โอ้ยก็กินแล้วก็หนูกินอะไรก็กินไปก่อนเถอะลูกกินนมก็กินเถอะจะทำงานแล้วเนี่ย เขาไม่มีขายแล้วเหรอลูก คำแบบพี่น้องจะมานั่งห้องกินไข่เข่าอีกอยู่ อ่ะนะ เป็นยังไงคนที่เขาขายของออนไลน์กันเนี่ยค่ะนะเขาคิดเขาพูดเขาทำยังไงทำไมเขาขายดีขายปังทำไมเขาสำเร็จกันมีรายได้หลักล้านพี่ก็เรียนรู้เหมือนกันละค่ะ แต่เราก็เข้าใจอะไรมากขึ้นละนะในการใช้กฎแรงดูดเหมือนวันเนี้ยเราวันนี้ก็ ก็มีแบบโมเมนต์ไปดูดูละครเหมือนกันนะ อดไม่ได้นะคะทุกคนเออนะสมมติเราดูละครอ่ะเราอาจจะเจอเรื่องนั้นละเรื่องแบบละครละค่ะ
กินนมกินกล้วย
เออ นะคะ ก็รู้สึกเลยค่ะเจอจริงๆค่ะทุกคนค่ะอ่ะ
ไม่ใช่มากินทำเพื่อกินครั้งเดียวพอข้าวถ้าหิวอีกก็กินกล้วย
ก็คือไม่ได้ว่าเผลอหรอกก็ตั้งใจอยากดูนี่นะคะทุกคนเนาะอ่าบางทีมนุษย์คนเราเนี่ยถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้อยากประสบความสำเร็จอ่ะคุณจะใช้ชีวิตเหมือนมนุษย์ทั่วไปทั่วไปได้เลยค่ะแต่สมมติว่าวันนี้พี่ๆเพื่อนๆอ่ะที่มาติดตามนี้เนาะทุกคนไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ช่าง หนึ่งเลยถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะขายของออนไลน์แล้วก็ประสบความสำเร็จเนาะเราก็ต้องเรียนรู้ตัวพี่ก็มาเรียนรู้มาพี่ก็จะต้องมาบอกต่อ
ไม่กล้วยน่ะ
ลูกๆของพี่นิดเหมือนกันในวันข้างหน้าถ้าหากว่าพี่นิดมีลูกๆนะ เป็นนะพี่เอาแค่สามสิบคนแรกนั่นค่ะพี่กลัวดูแลไม่ไหวนะคะเออแต่บอกเลยว่าใครมาทำกับเราขายดีขายเป็นขายปังแน่นอนเรากล้าการันตีจากประสบการณ์ตั้งแต่เราขายของออนไลน์มาจากไม่มีออเดอร์จนขายได้อะนะ สมมุติว่า เราอะนะคะ ขายอะไรกันอยู่บ้างเนาะอ่ะก็ ทักทายกันได้เนาะเนาะนะคะเพื่อนๆอ่ะพี่ก็ไม่ได้เก่งกว่าใครหรอกแต่เราเคยมีประสบการณ์มาเราก็อยากจะหาประสบการณ์เหมือนกันทุกวันเนี้ย ตัวของนิดเองเนี่ยก็ไปติดตามไปหาคนสำเร็จเราอยากเห็นว่าพี่เขาทำกันขนาดไหนพี่ก็มาในระดับ ลงทุนหลักหมื่นได้กำไรหลักหมื่นนะเนาะที่ผ่านมาได้ ลงทุนหลักร้อยหลักพันอะ สองพันกว่าบาทได้กำไรที่ละห้าร้อยที่ละพันเจ็ดแปดเดือนก็คือหาเงินเองได้นะโดยที่เราอะ ไม่ต้องขอสามีแล้วก็ไม่ต้องพึ่งใครโดยที่เราเลี้ยงลูกก็มีเงินอะมีรายได้เลี้ยงดูตัวเองจน มาเรียนรู้คนสำเร็จเราอยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์เราอยากจะมีแบรนด์เป็นของตัวเองอยากจะมีสกินแคร์เป็นของตัวเอง เราไปเจอโรงงานที่แบบเริ่มต้นการสร้างแบรนด์อะหลักด้วยหลักพันก็สามารถเป็นเจ้าของแบรนด์ได้เฮ้ยมันไม่มีแบรนด์ไหนโรงงานไหนที่แบบมีทุกวันนี้ยิ่งยิ่งเยอะไปใหญ่ ยิ่งอยากเจอโรงงานที่ผลิตถูกๆอ่ะยิ่งเจอเยอะมากนะทุกคน ก็มีกิเลสเหมือนกันนะว่าเฮ้ยอ่ะ อยากจะเปลี่ยนอะไรแบบนี้แต่ว่าเฮ้ยไม่เอาหรอกเพราะว่าสบู่ตัวนี้มันก็ใช้ดีจริงๆอ่ะนะ ถ้าวันนี้เราค้าขายอ่ะอย่ายึดติดที่ว่าของถูกของแพงนะว่าเอ้ยวันนี้เราขายของถูกของแพงเราจะขายให้ใครอย่างเงี้ยทุกคนอ่ะใส่ใส่มงก่อนนะ จริงๆแล้วไม่ว่าจะถูกจะแพงอ่ะถ้าเราขายคุณค่าของตัวเองเนี่ยค่ะลูกค้าซื้อหมดทุกคนนะทุกคนหนูมาด้วยหน้าสดนะคะทุกคน ไม่แต่งหน้าได้ไหมเนี่ย <laughs> สวยสวยหน้าสดก็สวยจะนอนแล้วนอนทุกคนเออนะอ่ะ อันดับแรกเลยค่ะข้อที่หนึ่งค่ะนะ คือมีความสุขนี่จดด้วยนะพี่กลัวๆแบบบางทีเราอาจจะแบบ ข้อที่หนึ่งคือมีความสุขโปรแกรมจิตตัวอย่างเช่นอวยพรให้ตัวเองมีความสุขมีโชคมีลาภค้าขายร่ำรวยอะไรประมาณนี้ค่ะฉันคือซุปเปอร์สตาร์ออนไลน์ชัดๆฉันสวยและรวยมากฉันเป็นที่รักยิ่งของผู้คนมากมาย อ่ะจับอะไรมาขายก็ขายดีขายปังฉันมีตัวแทนทีมงานเยอะแยะมากมายหลั่งไหลมาหาฉันเยอะแยะมากมาย จับอะไรมาขายก็ขายดีขายปังขายหมดไม่พอขายเหมือนพี่สวดคาถาจริงๆแล้วพี่จะ อืมนะต้องแบ่งปันต่อเนื่องนะทุกคนแต่วันนี้พี่ทำคลิปนะคาถาพระมหาจักรพรรดิไปหรือยังเดี๋ยวเดี๋ยวไปดู YouTube อีกทีนึงเนาะอ่ะพี่ว่าพี่สวดทำเรียบร้อยละก็คือสวดแค่เวลานั้นแหละนะเออนะ จริงๆอ่ะต้องสวดเช้าเย็นไงทุกคน เราก็เลยว่าทำยังไงดีวะนะทำเป็นเวลาเนาะ เราเขียนไว้นะว่าจะสามทุ่มเนี่ยเราต้องสวดคาถาพระมหาจักรพรรดิแล้วก็นอนนะโดยที่ก่อนนอนก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องอะไรเลยนะสำคัญมากเลยค่ะเพื่อนๆเวลาก่อนนอนเนี่ยสำหรับใครที่แบบอยากจะเจอแต่เรื่องราวดีๆค้าขายดีลูกค้ารุมเข้าร้านแบบจะออนไลน์หรือออฟไลน์อ่ะ ก่อนนอนนี่คือพลังงานที่เราต้องเคลียร์สมองเรามากๆเลยค่ะ เคลียร์ให้สมองเราแบบ มีแต่บุญน่ะมีแต่บุญกุศลในสมองเราแล้วก็ให้เราเห็นภาพว่าคนเข้าร้านเรามากขายดีขายปังพี่ก็จะเริ่มเหมือนกันค่ะบางทีนี่เหนื่อยค่ะนอนหลับไปไม่ได้โปรแกรมจิตอะไรเลยค่ะตื่นมามันต้องแปลกใจว่าทำไม ลูกค้าเมื่อไม่ไม่เข้าร้านเราวะทำไมลูกค้าเข้าร้านน้อยจังเลยปกติทำไมขายดีอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้กระทั่งออนไลน์ก็เหมือนกัน คนอื่นเขาขายดีกันมาลุ่มบึ้มบ้ามแล้วแป๊บเดียวอาทิตย์สองอาทิตย์ขายดีแล้วแต่เรานี่สิทำไมยังไม่ขายดีเพราะว่าเราไม่ได้สั่งจิตใต้สำนึกพี่ก็เราลืม สั่งจิตใต้สำนึกหรือเปล่าวะเออบางทีเราก็ อย่างเงี้ยแหละนะทุกคนข้อที่หนึ่งคือใส่โปรแกรมจิตนะคะว่า ต่อไปนี้นะฉันน่ะโชคดีทุกด้านของชีวิตฉันมีลูกเป็นอภิชาตบุตรขอบคุณนะลูกนะแม่รักหนูนะหรือแม้กระทั่งเราไม่เคยโทรไปขอแม่ขอโทษพ่อแม่ใช่ไหมเราก็โทรไปขอโทษท่านแล้วก็ขอบคุณท่านนะที่ท่านเลี้ยงดูเราตั้งแต่เด็กจนโต เลี้ยงเราให้เรามีความรู้ มีวิชาไว้ใช้จนถึงทุกวันนี้แล้วก็ขอโทษท่านด้วยนะสมมติว่าเราเคยทำให้ท่านลำบาก ขอโทษที่ทำให้แม่ลำบากต่อไปนี้หนูจะขยันหาเงินให้มากขึ้นบางทีพี่ก็เป็นคนอายเหมือนกันนะพี่ก็ไม่กล้าพูดกับแม่พอพูดถึงเรื่องธุรกิจทีใดแม่ก็เราก็สิเว้าแบบสวนทางกันเลยแม่จ๋าเราก็สิเว้าลบ เราสิบ่มีความเชื่อมั่นในในในเฮาเลยแต่เราก็อยากจะตอกย้ำนะแม่หนูจะรีบทำรีบได้นะอะไรประมาณเนี้ย แต่ในใจลึกๆก็อายบ่กล้าเว้านะพี่น้อง ก็ถ้าหากว่าวันนี้ พี่พี่ก็อยากจะพูดกับแม่ได้นะว่าแม่แม่หนูทำอันนี้อยู่นะแม่รอหนูหน่อยนะ หนูจะรีบทำรีบได้นะ อะไรประมาณนี้ให้ให้ confirm กับแม่ไว้ว่าหนูจะรีบทำรีบได้ จะได้พาแม่ไปกินไปเที่ยวอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งจะได้มีความสุขรอเราอย่างเงี้ยค่ะเนาะ หรือแม้กระทั่งบางทีเราก็แบบน้องเราก็เหมือนกันนะถ้าถ้าส่องอยู่เนาะน้องชายจริงๆเนี่ยอยากจะบอกน้องว่า เอื้อยก็บ่ได้ซังหยังหรอกแต่เอื้อยอยากจะบอกว่า เอื้อยก็ฮักน้องคือเก่ารักน้องนะคะไม่ใช่ว่าไม่รักมันนะ เรียกกันแบบนี้ทุกคนก็คืออยากจะแบบถึงแม้ว่าเขาไม่เคยได้ช่วยช่วยเราเวลาที่ เราลำบากแต่เราก็ไม่ไม่ไม่โกรธไม่ไม่อะไรเขาแล้วไม่แค้นใครแล้วนะและอยากจะบอกเขาว่าเขาทำดีที่สุดแล้วแต่อยากจะบอกว่าอันไหนที่มันทำมันผิดศีลน่ะ มันผิดศีล ไม่ว่าจะเป็นข้อห้าหรือข้อสามหรือเฉพาะข้อห้าเนี่ยค่ะ มันมันทำร้ายสุขภาพ มันไม่ได้ทำร้ายใครเลยนะ ข้อห้าเนี่ยค่ะนะ สุรามีอะไรเนี่ย มันมันไม่ได้แบบ ทำร้ายใครมันทำร้ายตัวเองชัดๆทำร้ายตับไตปอด เราต้องดูเราต้องดีดูแลแม้กระทั่งล้างลำไส้ล้างสารพิษออกจากตับจากไตจากปอดค่ะทุกคนคะ พี่อ่านสมุดธรรมะเล่มหนึ่งจนแบบว่า จนแบบว่ารักตัวเองอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรหนังสือธรรมะเล่มนี้สอนในเรื่องของการดูแลสุขภาพเนาะทุกคน หนึ่งเลยถ้าเขาจะบอกวิธีตั้งแต่ดูแลตับดูแลไตดูแลต่างๆแต่เราก็อ่านแค่นั้นก็ อ่านแค่วันเดียวสองวันก็ไม่ได้สนใจแล้วอะไรเงี้ยบางทีก็มีขอโทษอโหสิกรรมหลวงพ่อบางทีว่าหนูไม่ได้อ่านต่อเนื่องแล้วก็ไม่ได้ปฏิบัติทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเออจริงๆเขาต้องสวดมนต์ทุกวันมันมีสมุดธรรมะหลายเล่มไงทุกคน พี่ก็ไปเอามาอ่านมาเจออย่างเงี้ยเราก็เลยว่าเออหนูขอเลือกสักเล่มเถอะเพราะว่าถ้าหลายเล่มหนูก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเออเราก็เป็นคน เออ มนุษย์คนหนึ่งนี่แหละที่แบบว่า เราจะเอาแม่งทุกพลังงานมาอยู่ในตัวเรามันก็เป็นไปไม่ได้มันไม่ไหวนะคะทุกคนบางที เออเราขอมีแค่จิตเรากับจิตองค์พ่อพระพิฆเนศหรือแม้กระทั่งขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วไปก็จริงเถอะขอให้หนูมีจิตเดียวแล้วแต่ว่า เรารู้อยู่ว่าต้องขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะเพื่อให้ท่านมาช่วยเรานี่เรื่องนี้ก็สำคัญนะทุกคนอันดับแรกค่ะนะข้อที่หนึ่งคือโปรแกรมจิตพูดแต่สิ่งดีคิดถึงแต่เรื่องราวดีๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเราขายของออนไลน์ใช่ไหมเราคิดว่าวันนี้เราจะขายดีขายปังเงินเข้าบัญชีทุกวันทุกวัน แต่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเงินจะเข้าบัญชีตอนไหนตอนที่เราขายของออนไลน์เนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าอีกนานแค่ไหนว่า จะมีลูกค้าแบบที่จะมาอุดหนุนสินค้าที่เราตั้งใจโพสต์ขายอยู่ทุกวันนะหรือแม้กระทั่งเราทำคอนเทนต์ ใน YouTube เพจ Facebook บางที TikTok วันนี้ก็ยังไม่ได้ไปว่าจะไป TikTok อยู่อ่ะนะคะ เราก็ไม่รู้หรอกว่าวันไหนแบบที่แบบเพื่อนๆใน TikTok อ่ะเขาจะรักเราเขาจะชอบเราเขาจะตัดสินใจมาซื้อของของเราแล้วก็มาร่วมลงทุนกับเรา นะเออ แต่บอกเลยเหมือนที่ไปขายสังขยาเนี่ยไป จอดร้านปุ๊บแป๊บเดียวก็มีคนเดินผ่านซื้อแล้ว แต่สมมุติว่าเราชวนพี่เขามาทำอย่างเงี้ย เขาก็ไม่มาทำหรอกแต่เราอธิษฐานจิตเราดันอธิษฐานจิตว่าขอให้เจอกัลยาณมิตรที่มีแบบนี้แบบนี้อ่ะเราจะได้แบบ ชวนพี่เขามาขายพี่นาเนี่ยเจอกันพี่นาเขาอยากทำนะพี่นาก็อยากทำช่วยอะไรเงี้ย แบบไม่มันไม่สบเจอกันจริงๆค่ะพี่แบบพี่นาเนี่ยคือคนที่เป็นลูกค้าพี่นิดเนี่ยชื่อวนาเนาะอ่ะ พี่เขาเป็นคนพม่าพี่เขาอยากขายของออนไลน์ นี่แหละเขาเรียกว่าบุญเราเสมอกันแต่พอวันนึงพี่ก็พี่บอกตรงๆนะตอนนั้นเนี่ยจิตใจแบบ ใจเราก็ไม่ค่อยเข้มแข็งแล้วหรือว่าเราคิดเรื่องอะไรก็ไม่รู้เราลบคิดลบแบบ เกี่ยวกับการค้าการขายนี่แหละ บางทีก็มีโมเมนต์เหมือนกันออกไปขายก็แบบ เราตั้งเป้าไว้ทางนี้ แต่ทำไมเราไปทำทางนั้นบางทีก็เคยถามใจตัวเองอะเออเราตั้งเป้าว่าเราจะสำเร็จจากโลกออนไลน์ทำงานสบายๆอยู่ที่บ้านแต่เรากลับออกไปขายสังขยาเพราะความที่ว่าเออวันนึง
มีครีมอาบน้ำไหมเนี่ย
ยังไม่ได้ซื้อเลย ทำไม
อาบน้ำ
ก็ ก็เคยถามใจตัวเองว่าเฮ้ย เรา ถ้าเรายังไปเสียเวลาตั้งครึ่งวันแล้วเราไม่มาลุยทางออนไลน์อ่ะ เมื่อไหร่เราจะสำเร็จวะเคยเคยถามตัวเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เคยมีจิตสองจิตสองใจนะเพื่อนๆว่า ด้วยความที่เราต้องการเงินเพื่อเลี้ยงลูกเราทุกวันอ่ะเราไม่อยากให้แฟนเราหาคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องออกไปขายเนี่ยอ่ะบางทีก็แบบเจอปัญหาอะไรบ้างบางทีที่ตอนทุกวันนี้เรารู้แล้วว่าเวลาเราเจอปัญหาต่างๆในชีวิตเนี่ยเราต้องแก้ ก็คือ ถ้าปล่อยวางได้ก็คือต้องปล่อยวาง เราไม่ต้องไปสู้รบตบตีกับใครอะไรมากมายใครจะพูดอะไรก็ปล่อยเขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็เข้าใจแล้วนะ คือเราต้องปล่อยให้ชีวิตเราไป มีอิสรภาพบ้างไม่ใช่ต้องไปสนใจใครมากมายเนาะ สนใจนึกถึงตอนที่แบบ วันที่เราไม่มีต่างหากล่ะเวลาเราไม่มีเราไปพึ่งใครไม่ได้เราต้องขยันหาขยันเก็บ เพื่อจะทำให้เรามีรายได้เป็นของตัวเองจริงไหมคะเพื่อนๆต่อมานะคะ ตัวอย่างข้อที่สองคือการมโนเห็นภาพนึกภาพใส่เสื้อแบบนี้ ชีวิตมีความสุข
สามารถเอาชนะคอมมิวนิสต์โซเวียตได้
ผ่อนเสียงอย่ามา ลง YouTube วินจะมาอยู่ตรงนี้ทำไม
ไม่ ข้างนอกหนูเบื่อ
อ่ะ อ่ะ ต่อมาให้มโนเห็นภาพพี่ก็เคยเห็นภาพนะแต่ทุกวันนี้จะพยายามลองฝึกการเห็นภาพแล้วนะ ก็ยังไม่ได้เห็นภาพนะก็เลยว่าเฮ้ยเอาใหม่ว่ะ ลองนอนแล้วก็ฝันเห็นภาพดูนี้ค่ะยกตัวอย่างเช่นคุณอยากจะเห็นความฝันของคุณอ่ะภายในหนึ่งยี่สิบเอ็ดวันเนี้ย ให้มันเกิดในความฝันก่อนอ่ะ แล้วเวลาคุณลงมือทำมันจะเป็นจริงเขาว่ากันอย่างนั้นนะคุณฝันว่า <coughs>
หลังจากนั้นชาวคริสเตียนก็ค่อยๆแห่ ไม้กางเขนปักลงบนพื้นที่แห่งนี้จากหลักร้อยเป็นหลักพันจากหลักพันเป็นหลักหมื่นจนปัจจุบันนี้เป็นหลักแสน
คนเสียงไปไป ไป
น้องๆเคยได้ยินเรื่องราวของ เฮี้ยนที่สุดในประเทศ ถ้าอยากเรียกผีเมืองไทยจะมีผีถ้วยแก้วแต่ถ้าเกิดว่าเป็นวิธีการ
อย่ามาพันเสียงไปยืนคนไปไปลูกไป หนึ่งนะคะคือมีโปรแกรมจิตสองสวมการเป็น
ห้าสถานที่สุดหลอนแห่งเอเชียหนึ่ง ถ้ำชินอิชิรีจังหวัดโอกินาวาประเทศญี่ปุ่น
นะคะเห็นภาพมโนภาพเห็นภาพสิ่งไหนสิ่งนั้นเกิดขึ้น
ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อประเทศญี่ปุ่นพ่ายแพ้บทสงครามและ
ในชีวิตเรา เหมือนพี่ลองเขียนค่ะพี่ชอบเขียนค่ะทุกคนค่ะเขียนแล้วเกิดขึ้นจริงพี่ลองเขียนมโนว่าเฮ้ยฉันอยากจะได้แฟนแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วผลสุดท้ายมันก็เกิดขึ้นจริงฉันอยากจะให้แฟนฉันเป็นแบบนี้แบบนี้
ทุกคนจะรู้ดีว่าพี่เอวาเนี่ยเป็นคนขี้งกแต่พี่เอวายอมแพ้คนนี้ค่ะเพราะเธอคือมหาเศรษฐีที่ขี้เหนียวที่สุดในสหรัฐอเมริกาค่ะเฮนรี่กรีนเป็นหนึ่งในเศรษฐีที่รวยที่สุดคนหนึ่งในช่วงต้นศตวรรษที่ยี่สิบเลยล่ะค่ะ
อ่ะอย่างเงี้ยค่ะนะเออ มันก็ได้เจอ แล้วก็ดึงดูดคนคนนั้นน่ะ มาให้เราเจอจริงๆอะไรประมาณนี้ค่ะ นะต่อมานะสวมกันเป็นว่าเราขายดีเราขายปัง พรุ่งนี้เราจะใส่ชุดเราเหมือนสวมกันเป็นว่าคุณอยากจะมี
ประมาณพุทธศักราช
กำไรหลักล้านใช่ไหม
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
คุณจะเป็นผู้นำหลักล้านเนี่ยเขาต้องสวยยังไงเขาต้องแต่งตัวยังไงนะเขาต้องมี
ที่แมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกาโดยเธอเกิดมาในครอบครัวเศรษฐีเจ้าของเรือล่าปลาวาฬและด้วยความที่พี่ชายของเธอเสียชีวิตตั้งแต่เด็ก
ทัศนคติยังไงเขาต้องพูดจาประมาณไหนหรือเขาต้องอารมณ์ดียังไง
เธอจึงเป็นทายาทมรดกเพียงผู้เดียว
เบิกบานยังไง ถึงจะทำให้เขาได้เป็นผู้นำหลักล้านหรือแม้กระทั่ง
และด้วยความที่เธอมีมรดกและก็เป็นคนที่มีหัวทางด้านการค้าด้วยนะคะจึงทำให้เธอนั้น
ฉันอยากจะเป็นอายุน้อยร้อยล้านฉันอยากจะเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จ
หารายได้ได้เยอะมากจนถูกจัดอันดับให้เป็นผู้ที่รวยอันดับสองของโลกเป็นรองเพียงแค่จอห์นล็อกเฟลเลอร์เท่านั้นค่ะแต่ส่วนของเธอถ้าเทียบในปัจจุบันนี้นะคะมีเป็นหลุมละแสนล้านเลยค่ะแต่ด้วยความที่ร่ำรวยเป็นถึงระดับมหาเศรษฐีนะคะก็จะมีหนังสือพิมพ์คอยเกาะติดชีวิตของเธออยู่บ่อยๆว่า
เขาต้องคิดต้องทำแบบไหนคือต้องสวมกันเป็นแบบนั้นหรือตัวอย่างเช่นตื่นเช้ามาเราคิดไว้ก่อนแล้ว ก่อนนอนแล้วว่า เอ้ย พรุ่งนี้เช้าจะแต่งตัวแบบนี้สวยแบบนี้แล้วก็ไปหาภาพมาไว้ดูก็ได้ว่า เฮ้ยแต่งตัวแบบไหนนะมันถึงแบบ จะทำให้แบบ คนแบบ มากดติดตามเราเยอะขึ้น
เธอนั้น แม้จะรวยขนาดไหนก็ตามแต่ขี้งกมากค่ะเชื่อไหมคะว่าเธอไม่เคยอาบน้ำร้อนเพราะกลัวค่าฟืนค่าไฟเธอใส่เสื้อผ้าสีดำตัวเดียวซ้ำกันทุกวันใส่จนซึมซับเลยค่ะแล้วเวลาจะซักก็ซักแค่รองผ้าเปื้อนเท่านั้นนะคะเพื่อที่จะได้ประหยัดซอมเซอร์ค่ะแถมที่พักอาศัยของเธอในนครนิวยอร์กก็มีสภาพซอมเซอร์ราคาถูกแล้วก็ย้ายไปเรื่อยเพื่อเลี่ยงภาษีค่ะอาหารส่วนใหญ่ของเธอเป็นพายชิ้นละ
มาดูคลิปเราเยอะขึ้น เราต้องทำคลิปแล้วเราต้องพูด น้ำเสียงประมาณไหนนะ คนถึงจะแบบ ฟังแล้วสบายใจฟังแล้วแบบ อารมณ์ดีไปกับเราอะไรประมาณนี้เราก็ ไปเรียนรู้นะเราต้องเรียนรู้นะ สรุปนะคะ ก็คือนะคะหนึ่งให้โปรแกรมจิต ในสิ่งที่ตัวเองต้องการลองคิดถึงแล้วก็โปรแกรม นะ
สิบห้าเซนต์กับข้าวโอ๊ตที่อุ่นในสำนักงานนอกจากเธอจะไม่มีบ้านแล้วนะคะ
การเงิน แล้วปรารถนาการเงินแบบไหนก็
เธอยังไม่มีสำนักงานธุรกิจด้วยนะคะ
ทำเลยค่ะ ปรารถนาเรื่องงานเรื่องแฟนเรื่องความรักยังไงก็โปรแกรมเลยค่ะ
เธออาศัยลูกของเธอเองธนาคารเพื่อทำธุรกิจค่ะแล้วเธอชอบไปร้านขายของชำเพื่อซื้อคุกกี้แปลกๆกวนๆที่แม่ค้าโรยใส่ถุงในราคาถูกมากินค่ะแต่ที่น่าห่วงที่สุดเลยนะคะคือลูกชายเธอโรเบิร์ตค่ะ
การเรียนรู้ฉันพัฒนาตัวเองได้ทุกวันฉันสวยขึ้น ฉันดูดีขึ้นฉันหุ่นดีฉันท้องแบนราบ ฉันผิวพรรณสวยขึ้น ฉันสตรองมากขึ้น อะไรแบบนี้ที่แล้วแล้วแต่คุณจะโปรแกรมเนาะนี่ไปยกตัวอย่างให้ฟัง
เฮตตี้พยายามจะส่งเข้ารักษาฟรีในสถานพยาบาลค่ะแต่ว่าเจ้าหน้าที่จับเธอได้นะคะ
ข้อที่ สองคือการเห็นภาพ
ว่าเธอไม่ใช่คนจน
เห็นภาพความฝันที่คุณต้องการจะเกิดขึ้นภายในสิบวันนี้ภายในหนึ่งเดือนนี้
เขาเลยไม่อนุมัติการรักษาฟรีให้เธอก็เลยต้องจ่ายเงินแล้วก็เอาลูกกลับมารักษาต่อที่บ้านสุดท้ายลูกของเธออาการไม่ดีขึ้นและถูกตัดขา
เนาะ หรือต่อมาคือการสวมการเป็นยกตัวอย่างเช่น คุณคิดว่าคุณจะประสบความสำเร็จเนี่ย
แล้วต้องใส่ขาเทียมไปตลอดชีวิตค่ะสุดท้ายเฮตตี้ก็เสียชีวิตลงเมื่ออายุ
คุณอยากไปรับรางวัล แบบไหน
แปดสิบเอ็ดปีนะคะ
ส่งของเยอะแบบไหนสต็อกของแบบไหน
ด้วยเส้นโลหิตในสมองแตกเพราะทะเลาะกับ
มีเงินลงทุนเท่าไหร่
ต่อรองราคา
นี่คือการมโนที่คุณต้องมีการมโนกับตัวเองค่ะ
ตุ๊กตาผีสิง ตุ๊กตา คฤหาสน์มาดามลอรีสี่เหลี่ยมผืนผ้าสองอันบนรันเวย์นั่นคืออะไรนะหลุมศพบนรันเวย์หลุมศพบนรันเวย์แห่งนี้อยู่ที่สนามบินสวันนารัฐจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกาโดยหลุมศพหลุมนี้มีมาก่อนที่พี่น้องตระกูลไรท์จะได้บินเที่ยวบินแรกเกือบสองทศวรรษเลยค่ะ
หรือว่าเอ้ยคุณอยากจะไปจองรถคุณจะไปซื้อบ้านคุณก็ไปดูบ้าน คุณจะไปซื้อทองคุณก็ไปถ่ายรูปกับร้านทอง ไปขอดูทองเขาเนี่ย ไปขอดูไว้นะเขาไม่รู้หรอกว่าเรามีหรือไม่ขอดูก่อนนะตอนนี้ทำธุรกิจอยู่นะคะ วันนึงจะกลับมาซื้อ เขาอาจจะให้เราดูทองทั้งนี้ทั้งนั้นในยุคสมัยนี้
กองทัพจึงได้ย้ายสุสานบางส่วนไปไว้ที่อื่นนะคะ
ร้านทองอาจจะแบบไม่ค่อยเชื่อถือเชื่อใจใครก็แค่ขอไปดูเขา
แต่ก็มีบางส่วนที่ไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้เพราะใน
ขอดูแล้วหนูขอถ่ายรูปหน่อยนะคะอะไรประมาณนี้ แค่นั้นก็พอก็ได้ถ้าเราถ้าเราไม่กล้าไปถ่ายเราก็แค่เดินผ่านร้านทองแล้วก็ดูไว้ว่านี่นะจักรวาลหนูอยากได้ทองแบบนี้นะช่วยให้หนูมีเงินมาซื้อทองใส่แบบนี้ด้วยนะนี่แหละคุณไปสั่งแบบนี้นะพี่ชอบสั่งแบบนี้ถ้าพี่ไม่เข้ากล้าเข้าเข้าร้านทองใช่ไหม
ทำไมประเทศที่มีความสุขที่สุดเพราะมีอัตรา
แล้วก็พาเดินผ่านร้านทองหรือบางทีเราไปออมทองเนี้ยแล้วก็บอกว่า เราต้องการเงินออมทองอะไรเลือดออกเหรอ เนี่ยเลือดออกเลย หนูต้องการออมทองให้ได้เท่านี้นะคะขอให้หนูมีเงินเหลือเก็บไว้ออมทองเท่านี้ด้วยนะแล้วก็สั่งตัวเองอย่างเงี้ยค่ะนะ พี่ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะคะทุกคน จริงๆอ่ะจะทำคลิปสวดมนต์แต่สวดก่อนหน้านี้ไปแล้วนะคะ
ถ้าเดินผ่านประตูนี้ไปจะเป็น
จริงๆต้องสวดเป็นเวลาไปสวดก่อนนอนกันนะคะ
เจ้าค่ะ
ไม่งั้นเพื่อนๆก็
ปุ่นนะคะซึ่งที่เอวาอยู่นี้มีสาวโทริ
ไปสวดคาถาพระมหาจักรพรรดินะคาถาเงินล้าน
เยอะที่สุด
ถ้าใครอยากจะได้
เนี่ยนักเรียน
คาถาต่างๆเอาไปสวดเพื่อให้ตัวเองค้าขายดีก็
นักเรียนรู้ไหมว่าที่นี่ที่ไหน
ขอได้นะเดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปไปให้สวดค่ะนะคะสำหรับใครที่อยากจะเอาเนาะ ไปแล้วจ้าบ๊ายบายนะนั่งแบบนี้
ฉันจะไม่สอน เพราะฉัน
นานๆไม่ได้นะคะเพื่อนๆ
คุณครูในแฮชแท็ก TikTok Unique เข้าไปดูว่านะช่องฉัน
ขาหนีบกิน แล้วก็ทำสม่ำเสมอทำทุกวันทุกวัน การโปรแกรมจิตเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะโปรแกรมจิตวันเดียวมันจะเกิดผลลัพธ์ยกตัวอย่างเช่นเราดูแลผิวหน้าเนี่ยค่ะเราไม่ได้ดูแลผิวหน้ามานานเราอยากให้หน้าเราใสอยากให้เราหน้าเราเด็กสิวยุบอย่างเงี้ยเวลาเป็นสิวเนาะมันก็ต้องใช้เวลามากกว่าหนึ่งเดือนถึงสาม สามเดือนเลยนะสมมติว่าเป็นสิวเยอะอย่างเงี้ยค่ะนะเวลามันแพ้อะไรเงี้ยหรือเป็นสิวสเตียรอยด์เพราะพี่ก็เคยขายสกินแคร์มาเยอะอ่ะ เพราะเราเคยดูแลลูกค้าโหคนเป็นสิวใช้เวลาเดือนเดียวยังไม่หายเลย ต้องใช้มากกว่าสองสามเดือนขึ้นไปบางคนมันเป็นเยอะไงนะคะอืม นี่แหละเวลาเราใช้อะไรอ่ะเราก็ต้องระมัดระวังใช่ไหมนะแล้วบอกเลยว่าอย่างสบู่ล้างหน้าของตัวนิดเองอ่ะ บอกเลยว่าคือมีเลขที่จดแจ้งถูกต้องถึงแม้ว่ามันเป็นแบรนด์ที่เริ่มใหม่ นิดนิด test ของตัวเองเนี่ยมาประมาณ สามก้อนละสามสี่ก้อนใช้ดีจริงๆนะแล้วถามโรงงานแล้วว่า มีสารอันตรายใดๆไหมไม่มีนะเราก็เชื่อใจโรงงานเพราะว่าเขาผลิตมาตั้งเจ็ดแปดเดือน พี่เริ่มสร้างแบรนด์พี่ไม่ได้เริ่มต้นด้วยเงินเยอะแยะมากมายนะเริ่มต้นแค่ตัวแล้วหัวใจกับการสั่งสบู่มาใช้เท่านั้นเองค่ะนะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากประสบความสำเร็จในยุคนี้เชื่อไหม เงินความรวยฟรีความรวยฟรีการลงทุน เงินแค่เก็บไว้ไม่กี่บาทนะสองร้อยห้าบาทคุณก็สามารถมาเรียนรู้คอร์สฟรีสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ คุณไม่ต้องลงทุนเองพี่เคยทำได้เหมือนกันนะเราไม่ต้องลงทุนเองลูกค้าลงทุนให้เรา จักรวาลเป็นคนลงทุนให้เรานะ อืมเราเป็นคนมารับใช้เขาแล้ววันหนึ่งเขารักเราเชื่อถือเชื่อใจเราเขาจะลงทุนร่วมกันกับเราค่ะนะคนสำเร็จเขาทำได้เราก็ทำได้เหมือนกันเนาะ คนเราอย่ามีข้ออ้างถ้าหากว่าวันนี้อยากจะรวยอยากจะมีรายได้เยอะขึ้นเราก็ต้องกล้าคิดกล้าทำนะ โดยที่เราไม่ต้องมีความ กังวลใจใดๆเลยว่าเราจะทำไม่ได้นะ เราทำได้ทุกคนทำได้ทุกคนขายดีขายเป็นขายปังได้ค่ะสำหรับใครที่ไม่เคยขายของออนไลน์นะแต่อยากขายของออนไลน์นะ มาปรึกษาพี่ได้ add ไลน์มาที่ศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า เจ็ด หก สอง
เสียแต่ไปจุด
ทักมาที่เฟซบุ๊ก นิตยา กรโสภาเรามีคอร์สให้ดูเรียนรู้เองเรียนรู้เข้าใจกดไลค์กดแชร์ช่วยเหลือผู้คนเวลาเรียนแล้วก็แชร์แชร์เหมือนมาเจอนิดเนี่ยเรียนแล้วก็แชร์ เพื่อช่วยเหลือผู้คนมันเป็นผลบุญอย่างหนึ่งนะคุณรู้หรือเปล่า ช่วยคนอื่นได้เนี่ยมันโคตรมีความสุขเลยรู้เปล่านะ สิ่งใดก็ไม่เท่าวิชาค่ะ ให้เขาไปเนี่ย
ของคุณเอวาเรสนั่นเองนะคะใช่เธอก็จะทำคลิปเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องราวแบบนี้แหละเยอะแยะเลยนะ
วิชาที่เรามีให้คนอื่นไปอ่ะ ถ้าเขามาทำกับเราหรือไม่มาทำก็ช่าง
อันนี้เป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมนะคะที่เธอนำมาเสนอให้ดูก็คือเป็นพิธีกรรมมัดมือ
รู้หรือไม่เขาอ่ะจะมีความสุขแค่ไหน ถ้าเขาขายดีขายปังเขาหาเงินบนโลกออนไลน์ได้ หรือบางทีอ่ะเขากำลังเจอวิกฤตเรื่องอะไรก็ช่างอยู่ดีเขามาเจอเรา เขาได้กำลังใจจากเราอ่ะ แค่นั้นน่ะ เราก็ได้บุญมหาศาลแล้วล่ะทุกคน อ่ะ มาช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกันนะ ถ้าเรียนรู้เกิดผลลัพธ์แล้วนะ ก็นะ อย่าลืมบอกต่อคนอื่นด้วย หรือแม้กระทั่งช่วยเหลือคนอื่นต่อด้วยนะ เราจะช่วยเฉพาะคนที่เขาอยากทำแหละทุกคนในการขายของออนไลน์เนี่ย พี่จะจะบอกอย่างหนึ่งเลยนะ เราจะช่วยเฉพาะคนที่เขาอยากทำกับเรา ส่วนใครที่เขาไม่อยากทำไม่ต้องไปเสียเวลา หรือบางทีอ่ะสัมภาษณ์ก่อน อย่าอย่าเป็นเหมือนพี่ในอดีตค่ะ เคยมีเหมือนกัน บอกว่าจะขาย พอสต็อกของผลสุดท้ายจะคืน จะไม่ทำทุกวันเนี่ย ถ้าพี่ไม่ถ้าพี่ไม่เริ่มขายของออนไลน์มาจนถึงป่านนี้พี่จะรู้ไหมว่าลูกค้าชอบอะไรต้องแก้ไขปัญหาอะไรแม้กระทั่งตัวเราเอง แล้วก็ในกรณีที่เราเรียกลูกค้าเลือกตัวแทนอย่าเฮ็ดถอนไหน ไปเข้าไป เชิญเชิญเหม็นเนี่ยซื้อกล่อง มาไว้แพ็คของนะสั่งมาหลายๆด้วยจ้านะคะ ไปแล้วนะคะ